สวัสดีครับ ผมโค้ชแม็กครับ วันนี้จะบอกถึงวิธีการปรับรูปภาพหรือปรับขนาดภาพครับ ให้มีขนาดเล็กลง หรือว่าจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ จากเว็บไซต์นะฮะ ที่ชื่อว่า i love img dot com นะฮะ เมื่อเรากดผ่านลิงก์ใน ไลน์ เนี่ย เราต้องกด สาม จุดบนทุกครั้งนะครับ แล้วกดคำว่าเปิดด้วยแอปอื่น เสร็จแล้วครับ เราก็ทำการ Resize Image ได้นะครับ เลือกภาพครับ เล่นเน็ต เลือกรูปภาพที่เราต้องการ เสร็จแล้วครับ จะเห็นปุ่มที่มีเครื่องหมายเป็นฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นปุ่มเครื่องมือตรงนี้ฮะ อ่า ก็จะเลื่อนมาให้เราสามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับ อ่า เราจะเอาขนาดภาพไม่ให้เกินนะครับ เอาสัก สามร้อย แล้วกันนะฮะ สามร้อย อ่า มันก็จะปรับขนาดภาพให้สมดุลกันทั้งความสูงและความกว้างนะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรากด Resize Image ครับ อ่า เว็บไซต์ก็ทำการปรับรูปภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลด Resize Image ครับ อ่า แล้วขึ้นตรงนี้มาเรากดดาวน์โหลดครับ ครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็จะได้รูปภาพของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปใส่ในเว็บไซต์ของ เอ็ม บี เอ ได้นะครับ ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ